สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการท้าชนก้นครัว ในการเฟ้นหาสุดยอดแม่ครัวแห่งโรงครัว วัดพรามณี ในการเฟ้นหาสุดยอดแม่ครัว แห่งโรงครัววัดพรามณี หรือวัดหลวงพ่อปากแดงจังหวัดนครนายกด้วยวัตถุดิบหลักอย่างหน่อไม้หวาน ต้องบอกว่าทั้งสองเมนูทำออกมาได้อย่างน่ารับประทาน สมกับเป็นแม่ครัวตัวจริง ที่ตั้งใจมาคว้าตะหลิวทองคำด้วยรสชาติที่คุ้นลิ้น
เย้
ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ กับท้าชนก้นครัวนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันค่ะว่าทีมสีชมพูหรือว่าสีเหลืองนะคะ ทีมไหนที่จะคว้าตะหลิวทองคำกันไปด้วย
โดยคณะกรรมการของเรานะครับวันนี้เราได้ import เลยนะครับนักชิมจากทั่วโลกเลยนะครับผม
เฮ้ยเรา import เลยเหรอ
มายืนรออยู่แล้วครับในขอเสียงกรรมการหน่อย นี่โอ้โหหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเผ่าพันธุ์มากๆเลยนะครับผม
เดี๋ยวนะหลากหลายเชื้อชาติยังพอเข้าใจหลากหลายเผ่าพันธุ์นี่ไม่ค่อยเข้าใจแล้วคุณ
มีทั้งคนน่ารักคนดูดีคนแบบใจดีน่ารักหมดเลย
แต่สังเกตนะคะว่าเราคัดจริงๆนะคะว่าแต่ละคนนี่ไซส์ไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณคะเป็นแบบ XL นะคะหรือว่า XXL ทั้งนั้นเลยนะคะ
นักชิมมืออาชีพครับโดยเฉพาะกรรมการคนแรกนี่พกข้าวสวยมาเองเลยนะครับผมโชว์ชามหน่อยครับโชว์ชามหน่อยครับ
นักชิม โอ้ยไม่แคร์ นี
นี่่ไม่ธรรมดา
เป็นชามมาเองพร้อมกับข้าวสวยนะคะ
ครับผมเอาละครับถึงเวลาแล้วล่ะเราท่านให้คณะกรรมการนะฮะมาทำการชิม
ใช่แล้วแต่ว่าก่อนที่จะให้คณะกรรมการชิมเนี่ยเราสองคนยืนดูเคียงข้างหม้อมาตลอดเลย
ครับ
ขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้ดิ
ถ้างั้นขออนุญาตชิมก่อนนะคะฝั่งด้านนี้เลยพี่หน่อยอันไหนของกุ๊กไก่อันนี้เนาะมาเลยนี่ ฝั่งของกุ๊กไก่นะคะจะเป็น นี่เลยแกงแดงไก่หน่อไม้จ้า
เด็ดจริงต้องชิมที่น้ำก่อน ขอชิมน้ำก่อน
โอเคให้พ่อกุ้งชิมก่อนเลยแกงเปิดเมื่อกี้นี้ก็มีแบบว่าขยี้ด้วยฝีมือของพี่เขาเลยนะ พี่อีทขยี้เองกับมือเลยอะ เป็นอะไรพ่อกุ้งเป็นอะไร พ่อกุ้งเป็นอะไร อุ้ยเรียกได้ว่าล่องลอยล่องลอย โอ้ พ่อกุ้งยกซดอะ
ใช้คำว่าลื่นคอ
เดี๋ยวนะ
ใช้คำว่า smooth ใช้คำว่ากลมกล่อม
พี่เขา คือสรุปง่ายๆว่า
เยี่ยมไปเลยพี่น้องและคอมเมนต์เลยถ้วยนี้
ไม่ยอมแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องมาชิมของฝั่งกุ๊กไก่บ้างดีกว่านี่มีทั้งไก่มีทั้งเลือดมีทั้งหน่อไม้
ครับ
ขอชิมนะ
เอาเลยครับชิมเลยครับ เสียเทปตรงนี่แหละ เดี๋ยวเคี้ยวก่อนเว้ยเคี้ยวก่อนอร่อยแล้วครับ
ร้อน
แหมหน้าซันแบ็กเหลือเกินเอาจริงเอาจริงดิ
โอ้คุณ
ฉะนั้น
เนื้อไก่กลมกล่อม
ครับ
เลือดเรียกได้ว่าเต็มจนมากๆ
ไออร่อยทุกอย่างผมไม่ว่าหรอกครับกลืนก่อนไหม
ทำไม <laughs>
ยังอยากกินอยู่เลยเนี่ยยังไม่อยากทำงานแล้ว
โอ้ย ตอนนี้ เดี๋ยวให้ภาคกุ้งเนี่ยไปชิมก่อนเพราะว่าตอนนี้คณะกรรมการเราพร้อมแล้วเรียนเชิญคณะกรรมการเลยค่ะ
มาเล ย
และก็ได้เวลาที่พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาสักการะหลวงพ่อปากแดง จะร่วมเป็นกรรมการชิม และตัดสินถึง 2 เมนู 2 รสชาติที่แตกต่างกัน กับเมนูแกงไก่ใส่หน่อไม้ หรือแกงแดง กับเมนูแกงหน่อไม้ใส่ใบยะนาง หรือต้มเปลือกทีมใดจะคว้าตะหลิวทองคำไปครอง รวมถึงเงินรางวัล 1,000 บาท จากผู้สนับสนุนใจดีอย่าง World Gas ไปติดตามและลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
แกงเปิดอร่อยแกงแดงก็อร่อยแต่มัน เป็นมะพร้าวมันมีเป็นคนละรสชาติอ่ะมันแบบอร่อยแบบไม่มันอ่ะ
พี่ชอบแกงกะทินะคะ อร่อยค่ะ คือมันชอบกะทิอ่ะกับหน่อไม้ที่เขาเข้ากันนะคะอันนี้คือแกงเปิดนะคะ รสชาติกลมกล่อมค่ะ หอม หน่อไม้หอมย่านางนะคะ แล้วก็ชะอม แกงรวมกันก็อร่อยค่ะ
แกงเปิดอร่อยจ้ารสชาติก็ดีจ้ะเข้มข้นดีค่ะกำลังทานเลยค่ะนัวอร่อย
แกงหน่อไม้กะทิอ่ะอร่อยหน่อไม้นิ่มนุ่มเนื้อไก่ก็นุ่มเลยพริกแกงใส่พอดีหวานมันพอดีมากแกงเปิดก็รสชาติอร่อยออกลาวๆเลย
แกงแดงนะคะ ก็รสเข้มข้นอร่อยนะคะ ทานแล้วก็ถูกใจค่ะ แกงเปิดนี่ถ้าได้ข้าวเหนียวหน่อยดีเลยค่ะ อร่อยนะคะ
ข้าวกะทิก็เข้มข้นดีค่ะแบบรสชาติไม่นั่นมากกำลังทาน กำลังดีแล้วหวานมันหวานหน่อไม้อะค่ะอร่อยค่ะ
จะบอกว่าถ้าอร่อยทั้งคู่ก็คงพูดไม่ได้ใช่ไหม ใช่ก็ต้องว่า สักอย่างหนึ่งเนาะแกงแดงเข้มข้นกว่าเข้มข้นแบบว่าเครื่องเขาจะพอดีไงรสชาติอร่อยแกงเปิดเนี่ยจ้ะแกงเปิดก็อร่อยอยู่แต่รสมันจะอ่อนไปหน่อย อ่อนรสชาติไปหน่อยนึงนะ
อร่อยครับแกงเปิดหน่อไม้ก็อร่อยนะครับมันก็จะอ่อนปลาร้าหน่อยครับแกงแดงหน่อไม้ครับก็ไม่เผ็ดมากพอดีเลยครับ
อร่อยครับได้กลิ่นน้ำแกงหอมแต่รสชาติที่ผมชอบต้องปลาร้าหนักอีกนิดนึงครับ
แกงแดงก็คือจะ กลมกล่อมด้วยหน่อไม้มันหวานแล้วก็ ส่วนแกงเปิดนี้ก็คือ ชอบกินน้ำใบยะนางอยู่แล้วไงก็เลยอยากลองชิม
แกงแดงครับแกงแดงผมว่ากะทิมันอร่อยดีครับแกงเปิดชิมแล้วครับผมว่าแกงเปิดมันจืดแล้วก็เหมือนยังไม่เข้มข้นนะครับ
แกงเปิดก็อร่อยมากเพราะว่ารสชาติมีกลิ่นปลาร้านิดๆก็ ถ้าได้ข้าวเหนียวสักหน่อยหนึ่งก็ จะดีเลย
เฮ้เอาละครับตอนนี้ครับคณะกรรมการของเรานะฮะชิมกันไปเรียบร้อยอิ่มหมีพี่มันกันไปทั้งวัดแล้ว
โอ้โหเรียกได้ว่านะคะทั้งสองเมนูเนี่ย คือตัดสินยากมากๆลำบากใจมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างที่เราบอกกันไว้ค่ะว่าจะต้องมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นหนึ่งเมนูเท่านั้นนะคะที่จะชนะใจแล้วก็คว้าไปเลยค่ะตะหลิวทองคำของเรานั่นเองค่ะ
แต่บอกก่อนนะฮะว่าการแข่งขันของรายการเราครับไม่เน้นเอาจริงเอาจังนะครับไม่เน้นเอาเรียกว่าแข่งกันแบบจะเป็นจะตายฉันต้องชนะให้ได้
งั้นก็ไม่ต้องแข่งไหม
ไม่เน้นขนาดนั้นเราเน้นเชื่อมความสัมพันธ์เพราะว่าคนที่มาแข่งเนี่ยก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาตลอดนะครับผมมีอะไรเก็บไว้นะครับเจอหลังวัดนะครับผม
ไม่ใช่บอกว่าไม่เน้นก็ไม่เน้นจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนชนะเนี่ยหนึ่งอย่างที่สำคัญที่สุดนะคะเราจะได้ทราบไงคะว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยมีของดีของเด็ดอะไรแล้วก็เมนูอะไรเป็นเมนูที่อร่อยประจำที่แห่งนี้เองนะคะที่วัดพรามณีนั่นเอง
แต่รับประกันครับถ้ามาแล้วอยากจะทาน2เมนูนี้ครับมาตามหา4แม่ครัวของเราได้ครับยังไม่มีแฟนทำกับข้าวเก่งมีรถขับโทรศัพท์ถ่ายรูปได้นะครับผมจัดไปอ่ะโอเคคณะกรรมการทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะครับแม่ชอบกรรมการคนแรกมากแต่งตัวเข้าบรรยากาศเหลือเกิน
ทำไมอะคะ
อย่าพูดถึงเลยดีกว่าอ่ะพี่ๆสองทีมครับมาใกล้โต๊ะครับผมมาใกล้โต๊ะหน่อยครับมาใกล้โต๊ะหน่อยครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
ผมใช้พี่สองทีมนั้นหันหลังไป
หันหลังค่ะ
ห้ามมองคะแนนนะครับเอาละครับน่าถึงเวลาแล้วครับถ้าพร้อมแล้ว คณะกรรมการลงคะแนน
เชิญเลย
ตื่นเต้นค่ะ สนุกค่ะ ตื่นเต้น ตอนแรกก็กลัวค่ะ แต่ตอนนี้ทำไปแล้วก็สนุกดีค่ะ สุดฝีมือค่ะ ต้องชนะแน่ค่ะ
ใหม่ๆก็ตื่นเต้นค่ะ ก็สนุกค่ะ
คิดว่ามันไม่ใช่การแข่งขันหรอกค่ะ คือว่าแบบสนุกสุดแบบร่วมสนุกกันนะคะ ไม่ซีเรียสค่ะ เต็มที่ค่ะ
ก็ทำเต็มที่แล้วค่ะ เต็มที่ค่ะ
เต็มที่ค่ะ
ลงคะแนนไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผมตอนนี้ครับคณะกรรมการของเรานะฮะเรียกได้ว่าลงคะแนนเรียบร้อย มีหลายคนนะฮะกินฟรีแล้วไม่ยอมลงนะครับผมตอนนี้ให้ทีมงานตามอยู่นะครับ
เขามาลงกันหมดชาวบ้านที่นี่น่ารัก
เอาละครับตอนนี้ให้ทั้งสองทีมเดินออกมาข้างๆพิธีกรเลยมาเล
ใช่แล้วนะคะเรียนเชิญพี่หน่อยกับพี่นีนะคะพี่เป้าแล้วก็พี่อีทด้วยเรียนเชิญเลยนะคะ
ย มา ทั้งสองทีมนี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นผู้มีฝีมือการทำอาหารเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเมนูหน่อไม้นี่อร่อยทั้งคู่จริงๆ
ใช่แล้วนั่นเองค่ะแต่นี่ค่ะหนึ่งรางวัลของเราที่เรียกได้ว่าโหเป็นเครื่องการันตีความอร่อยความเด็ดของแม่ครัวนะคะนี่ต้องมีเพียงแค่หนึ่งทีมเท่านั้นที่จะคว้ากันไปค่ะ
ประกาศเลยดีกว่านะครับและทีมที่คว้าตะหลิวทองคำนะครับจากรายการท้าชนก้นครัวของเราในวันนี้กับเมนูวัตถุดิบหน่อไม้นะครับ ได้แก่ทีมสี
สี
เหลือง
เหลือง
เฉือนไปนิดเดียว
แกงแดงไก่หน่อไม้ค่ะ รับไปเลยค่ะพี่หน่อยพี่นียินดีด้วย
โอ้โห เฉือนไปนิดเดียวจริงๆนะครับ
เรียกได้ว่าโอ้โหทุกคะแนนที่เราลุ้นกันมากๆเลยเองนะคะบี้คือบทกันมาตลอดเลยอ่ะ เอาล่ะตอนนี้เรามาถามความรู้สึกกันก่อนดีกว่า
ถามนี้ก่อนดีกว่าอ่ะอยากจะบอกอะไรกับทีมชนะครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าเราอยู่มาด้วยกันค่ะ
ครับ พี่อีทว่าไง
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับอ่ะ
ดีใจค่ะ
ทางด้านโน้นสีเหลืองเป็นไงบ้างตอนนี้
ฝั่งด้านนี้ค่ะพี่นีก่อน
ก็ดีใจอะค่ะ <laughs> ที่ได้ชนะค่ะ
พี่หน่อยล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกคะ
บอกแล้วว่ายังไงต้องได้ตะหลิวทองคำแน่วันนี้
โอ้โหพี่หน่อยนี่เขามั่นใจเหลือเกินเอาละครับนอกจากได้ตะหลิวทองคำไปแล้วนะครับทั้งสองทีมนะฮะจะได้ gift set ครับจาก World Gas รับด้ว
นี่นะคะ
ย เป็นตัวแทนรับนะฮะนี่
ใช่แล้วค่ะ ฝั่งทางด้านทีมผู้ชนะนะคะก็รับไปเลยค่ะเป็น เงินรางวัลนะ 1,000 บาทจาก World Gas เช่นเดียวกันค่ะ
สุดๆเลยครับผมแหมนะฮะ
นี่
ติดตามทุกสัปดาห์แบบนี้ครับว่ารายการของเราจะไปท้าชนก้นครัวคุณที่ไหนจังหวัดอะไรนะจ๊ะ
ใช่ ใช่แล้วยังไม่หมดนะคะเรายังมีเป็นตุ๊กตานะคะเติมสุขนะคะมอบให้กับทั้งสองทีมด้ว
อ๋อนะครับนะฮะอ่ะติดตามแบบนี้ได้ครับทุกสัปดาห์ครับว่ารายการของเรานั้นจะไปท้าชนก้นครัวคุณที่ไหนจังหวัดอะไร
ย ของดีของเด็ดที่ไหนมีเราจะไปอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็ไปลุ้นกันค่ะว่าใครจะคว้ากันไปสำหรับตะหลิวทองคำจากรายการของเรานั่นเองค่ะกับรายการท้าชนก้นครัวค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเราด้วยนะครับผม
ใช่แล้วขอบคุณนะคะ World Gas ค่ะเคียงข้างสร้างรอยยิ้มนะคะมั่นใจทุกครั้งเปลี่ยนมาสั่ง World Gas ค่ะ
ครับผมแก๊สหมดกดสั่ง World Gas ครับ 02272 334 33 นะครับขอบคุณสถีท่านด้วยนะครับผม
สถานที่
กับวัดพรามณีหรือวัดหลวงพ่อปากแดงนะครับผมที่นี่เขาสุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่แล้วนั่นเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ายังไงนะคะ มาติดตามกันได้เลยนะคะ ว่ารายการท้าชนก้นครัวของเราจะไปท้าชนคุณที่ไหน ติดตามกันได้ทางช่อง Foodplanet แห่งนี้ที่เดียวนะคะ
ครับวันนี้เราทั้งหมดลาเลยนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เย้
ค่ะรู้สึกสนุกมากค่ะ ดีใจค่ะที่ได้มีวันนี้นะคะ ขอขอบคุณที่มาลงคะแนนให้ได้มีรางวัลตะหลิวทองคำในวันนี้นะคะ วัดหลวงพ่อปากแดงค่ะ ก็ดีใจที่ทำมาแล้ว ทำแล้วอร่อยถูกใจของคนชิมนะคะ แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งในวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas 02 272 3333